สวัสดีครับ
เปิดคลิปเลยนะ สวัสดีค่ะ จ้าวันนี้เรามาพบหมอกันนะคะ คุณแรมโบ้เขาก็มีนัดกับคุณหมอเรื่องหัวเข่าของเขานะคะผักกาดหอมก็มีนัดกับคุณหมอตรวจสุขภาพค่ะ เราก็เลย book ในวันเดียวกัน book เวลาในวันเดียวกันเดินทางมาครั้งเดียวค่ะ ตอนนี้ <coughs> เรากำลังมาถึงที่เพสตอป commune นะคะ เพสตอป commune ก็คืออำเภอเพสตอปนะคะ จากนั้นเราก็จะไปที่เฮนสลโฮมค่ะ ก็เดี๋ยวคุณแลมโบ้จะตรวจก่อนนะคะ แกก็มาตรวจ2ครั้งแล้วค่ะ เรื่องหัวเข่าของแกนะคะ ก็ได้เอาใบรับรองแพทย์ไปยื่นกับบริษัทจ้ะเดี๋ยววันนี้จะไปที่ไหนกันบ้างก็อัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะคะจะนี่ซุปเปอร์นะคะ หรือเขาเรียกว่าห้างอีก้าค่ะ ในตัวเมืองในตัวอำเภอเพสตอปนะคะ ที่นี่ก็จะมีร้านขายของเอเชียก็เป็นของชาวกัมพูชาค่ะ พาพี่น้องออกมากินบรรยากาศนอกเมืองกันบ้างจ้ะวันนี้อากาศแจ่มมากเลย โอ้ยทักโต้ทักเตอร์นี่เขาเรียกว่าทักตูนะคะโอ้แดดแจ่มมาก <laughs> นี่ผู้คนจูงลูกจูงหลาน จูงน้องหมาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงสถานที่ตรวจสุขภาพของคุณแลมโบ้จ้ะ แกบอกว่าให้รอในรถนะคะ แกบอกว่าให้รอในรถค่ะ เพราะว่า แกบอกด้านในก็ไม่มีอะไรแล้วก็ทำคลิปไม่ได้นะคะ ด้านในจ้ะ Lycka till älskling โชคดีที่รัก มาแล้ว Bra älskling.
Ja, bra, bra.
ได้มาแล้ว ออกสถานที่ตรงนี้แล้วนะคะ จากนี้ก็เดินทางไป ตรวจสุขภาพของผักกาดหอม
Bra, ja.
นี่ก็เดินทางไปเฮนเซลโฮมค่ะ คุณแรมโบ้ผลการเช็ค หัวเข่าไม่ดีขึ้นนะคะ บอกว่าได้อยู่ พักต่ออีก1อาทิตย์ค่ะ ที่ผ่านมาคือเขาพักอยู่3อาทิตย์นะคะ พักอยู่ที่บ้าน3อาทิตย์ แล้วก็จะ พักต่ออีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ มี
Alla
รถตำรวจจอด
jag vet. Ja, det är där min mormor bor. Jag står ofta där.
What?
Det är min mormors gamla hus.
อ๋อ จ้ะก็เดินทางไปพร้อมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าบ้านเจ้านายของลูกชายคุณแรมโบ้อยู่ด้านขวามือ อากาศแจ่มมากเลยค่ะ เฮอเกะ อะไร
Ja, ja, ja. Hela vägen.
อ๋อเนี่ยด้านขวามือนะคะ ประตูรั้วสูงๆนะคะ คุณแรมโบ้ชี้ให้ดู กล้องมันก็ไวไปไอ้รถขับไวไปจ้ะ จ้ะตอนนี้เดินทางออกจาก เพสต็อป เพื่อไปเฮสเลโฮมค่ะ เพื่อ ไปตรวจสุขภาพของผักกาดหอมจ้ะ ก่อนจะถึงเฮสเลโฮมนะคะ คุณแรมโบ้พามาแวะตรงนี้ köpcenter จ้ะ พาซื้อครีมรองพื้นที่น้อง ได้ครีมรองพื้นค่ะ นี่นะคะ90 โคน เจอแล้วจ้าถาดสำหรับทานอาหารไว้รีวิวนะ หามานานแล้วจ้าให้มันแบนๆแล้วก็ ความกว้างได้มุมพอดี Vilken färg önskar
Jag vet inte, du vet själv.
<laughs> ถามว่าเอาสีอะไรดีที่รัก คุณแรมโบ้บอกว่าแล้วแต่คุณเพราะว่า คุณ bestämma ก็คือคุณจัดการของคุณเองนี่เลยพี่น้อง นี่เลยค่ะ เด่นนะ ย่าอ่ะสีนี้เลย นะ คุณแรมโบ้กำลังซื้อถุง เครื่องดูดฝุ่นค่ะ ได้ถาดลายสวยเลยพี่น้อง ตามด้วยครีมรองพื้นด้วย เจอแล้วค่ะ อันนี้นะคะ เขาจะเอาไว้ตัก เศษอาหารออกจากที่ล้างจานนะ แต่ว่าหอมจะเอาไว้ ตักบลูเบอร์รี่และลิงอนค่ะ ให้คุณแรมโบ้หาซื้อตั้งนานแล้วแกไม่ค่อยได้เห็นจ้ะ วันนี้หยิบ2อันเลยนะ สวยงามมาก ผ้าห่มอุ่นนะ ที่เหมือนผักกาดหอมเย็บพรมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าฟลีตแพลตนะคะ ชอบลายตรงนี้อีกแล้ว ถาดที่ต้องการนะคะ Tack så mycket คุณแรมโบ้จะหยิบให้อีกแล้ว อ๋อ Tack så mycket en ticker อันนั้น
Mm.
Tack อะไร
Hallå?
Ja, denna en sekund. ถู อ๋อได้อีกอันหนึ่ง <laughs> นี่อีกอันหนึ่ง
Jag slår här.
Tack นานๆได้มาร้านขายของที่แปลกๆจ้ะ อันนี้ก็เป็นถุงเก็บความ เย็น เนี่ยถุงเก็บความเย็น เนี่ยค่ะ แต่บ้านเรามีเยอะแล้วค่ะ มีเยอะมาก มีหลายอันเลยค่ะ So fin ชอบมากจ้ะ ย่อกันนะคะ เป็นเกงเดินสวนเดินป่าอย่างเงี้ยค่ะ กันน้ำกันฝนกันลมพี่น้อง ย่อกับบิ๊กสุและอันสกิง Fin คุณแลมโบ้ก็จะแวะทุกครั้งที่เป็นสีทหารแบบนี้จ้ะ ชุดลายพรางสีทหาร แผนก อุปกรณ์ตกปลาค่ะ
Ja, så.
ยะ คุณแลมโบ้บอกเอานี่ไปอีกอันหนึ่ง <laughs> แผนกตกปลาเดือน พฤษภาวันที่25เราก็จะถึงกำหนด ไปแคมป์ตกปลาแล้วนะคะ แผนกโคมไฟจ้ะพี่น้องสวยมาก แผนกโคมไฟ สวยงามมากจ้ะ <laughs> แกบอกว่าเนี่ยวาลี แกบอกว่าวาลีก็ใกล้จะถึงเทศกาลกินไข่หรือว่าวันอีสเตอร์นะ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ เกี่ยวกับไก่กับไข่ออกมาแบบนี้ค่ะ แน่ละโพสอะไร ใกล้จะถึงเทศกาลกินไข่คุณเลมโบบอก เขาก็จะมีสัญลักษณ์ไก่ไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาเป็น งานตะกร้าค่ะ ใส่ของฝากของขวัญอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เป็นไข่ นี่ก็เหมือนไข่จริงเลย โอ้ หนักอึ้งเลย เจองานตะกร้าพวกนี้ก็อึ้งค่ะ ชอบ ใจละลายค่ะพี่น้อง โอ้โน่น งานจักสาน โอ้เหมือนผักตบชวาเลยค่ะ จ๋า คุณแรมโบ้ถามที่รักมา สงสัยเห็นอะไร <laughs> น่าสน แกบอกว่าสนใจรองเท้าไหม บอกอ่ะก็ดูดูก่อนดูดูก่อน ขอให้เป็นสีทหารค่ะ พ่อก็จะแวะมาแบบนี้ค่ะ แผนกเสื้อผ้าแล้วก็ชุดชั้นในจ้ะ ได้อีกอันแล้วจ้ะพี่น้อง ได้3แล้ว หามานานแล้วจ้ะแบนๆ จ้ะตอนนี้มาถึงเฮนสลโฮมแล้วนะคะ อำเภอ ในตัวเมืองนะ ก็ห่างบ้านประมาณ 22 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่า <coughs> ทางเพสตอปจะห่างบ้านประมาณ 18 กิโลเมตร แต่ว่ามันไปคนละเส้นทาง ท้องฟ้าแจ่มค่ะ วันนี้ 6 องศานะคะ 6 grader และ älskling 6 grader
Well.
คืออ๋อ 7 องศาแล้วค่ะตอนนี้ ด้านนอกก็ยังเย็นนะคะ ค่อนข้างอากาศดี น่าจะอากาศอุ่นที่สุดในรอบปีแหละ อย่างด้านซ้ายนี่เขาก็เรียกว่า lägenhet นะคะ เป็น ห้องเช่านะคะ ปั๊มน้ำมันค่ะ เติมเองจ่ายเองนะคะ ปั๊มน้ำมันไม่มีพนักงานเหมือนบ้านเรานะ เขาจ่ายเงินก่อนแล้วถึงเติมนะคะ ไม่ใช่เติมแล้วจ่ายเงินก่อนค่ะ <laughs> ไม่งั้นโกง <laughs> ค่ะนี่นะคะ lägenhet หรือว่าทาวน์เฮาส์นั่นแหละค่ะ ทาวน์เฮาส์หรือว่าเป็นห้องเช่าอ่ะนะคะ บ้านเมืองสวยงามจ้ะพี่น้อง ช่วงสปริงเนาะ ใบมงใบไม้ก็เริ่มจะแตกขึ้นมาตะปุตะปิค่ะ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้น เมื่อกี้ไปเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้ วงเวียนตรงนี้ค่ะ อ๋อ เนี่ยถึงแล้วจ้ะ สถานที่ตรวจสุขภาพตรวจภายในนะคะ ตึกเนี้ยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ออกมาแล้วจ้า คุณแรมโบ้มารอรับอยู่ตรงนี้ละจ้า ออกจากสถานที่ตรวจสุขภาพแล้วนะคะ ก็ตอนนี้คุณแรมโบ้จะพาไปแวะหาซื้อของก่อนนะคะ แล้วก็จะไปหาอะไรรองท้องสักนิดนึง เพราะว่าตื่นเช้ามาก็ทานแค่ frukost หรือว่าเป็นอาหารเช้าของคุณแรมโบ้ค่ะ รู้สึกหิว <laughs> จะวิงเวียนด้วยรู้สึกจะวิงเวียนด้วย ไม่รู้จะเมารถหรือเปล่านะคะ คล้ายๆจะเมารถค่ะ เวียนเวียนค่ะ การตรวจสุขภาพภายในของผักกาดหอมก็ติดนะคะ ก็คือฟรีค่ะ บรรยากาศในเมืองจ้ะ รถเมล์นะคะ Bussen นานๆจะเห็นรถติดไฟแดงค่ะ ติดไฟแดงค่ะ บ้านเมืองเขาสงบพี่น้อง อ๋อ หลายไฟแดงเลยค่ะ ในเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาที่แม็กซี่อีกาหรืออีกาแม็กซี่นะคะ <laughs> คุณแรมโบ้ไปส่งจดหมายถึงบริษัทจ้าก็คือเป็นใบรับรองแพทย์แหละค่ะ เอกเริ่มนะ
Jag skulle klara
รีบมากลืมขาเทียม <laughs> รีบมากลืมไอ้ไม้ค้ำยันขา จ้ะคุณแรมโบ้เขาเอาจดหมายไปส่งไปให้ทางบริษัทนะคะ ที่ทำงานของแกนะคะ เพราะว่า ส่งใบรับรองแพทย์ไปค่ะ ว่าหมอวินิจฉัยออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะ พักอยู่บ้านอีกสักอาทิตย์หนึ่งอีกอาทิตย์หนึ่งก็รวมแล้วก็จะเป็น1 เดือนนะที่คุณแรมโบ้หยุดนะคะ ก็เดี๋ยวรอคุณแรมโบ้มานะคะ เดี๋ยวเราไปทานไส้กรอกกันต่อค่ะ จากนั้นก็เดี๋ยวพาช้อปปิ้งค่ะ อัปเดตให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านจ้ะ หลังจากที่คุณแรมโบ้เอาจดหมาย ใบรับรองแพทย์ส่งไป บริษัทแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะที่นี่นะคะ บินที่มาค่ะ เพื่อมาลองท้องกันด้วยไส้กรอกหรือว่าโครค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็นไหมหนุนมีรูปไส้กรอก มีรูปไส้กรอกอยู่นี่ ทุกอย่างก็จะเป็นสัญลักษณ์ เป็นรูปไส้กรอกแบบนี้นะคะ Ketchup
Bra ketchup.
นี่นะคะ นี่ของผักกาดหอม ketchup ก็คือ
Så.
ซอสมะเขือเทศฮะ Tack så mycket. เก่ง Tack. อืม ว่าก็อร่อยจ้ะ ดูแกให้ผักกาดหอมค่ะ ขออนุญาตทานก่อนนะพี่น้องจ๋า ทานไส้กรอกอิ่มแล้วนะคะ จากบินที่มาตอนนี้เรามาต่อกันที่ห้างวิลลิตค่ะ มาดูว่าเราพอจะ หาซื้ออะไรได้บ้างจ๊ะ ห้างนี้ก็มีแผนกของเอเชียขายด้วยนะคะ เข้ามาตรงแผนกผักสดก่อนนะคะ อัปปาชีน2อัน20โคนนะคะ อัปปาชีนก็คือมะเขือยาวค่ะ หอมจะเอาไปแกงเขียวหวานนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ได้ทานด้วยกันเนาะ หัวไชเท้าค่ะเรตติก้านะคะ กิโลละ25โคนค่ะ หอมจะเอาไปแกงจืด ซี่โครงหมูนะคะ คุณแรมโบ้บอกว่าอยากได้อะไรที่รักบอกว่าไม่แค่เดินเล่นบอกว่าไม่แค่เดินเล่น <laughs> อ๋อแผนกนมและโยเกิร์ตนะคะ Grilla kål ก็คือ grilla kål คือไส้กรอกสำหรับปิ้งย่างนะคะ คุณแรมโบ้หยิบไปอันนึงค่ะ แผนกชีสค่ะ คุณแรมโบ้หยิบเนื้อปลาให้ค่ะ Tack så mycket คนละ โอ้ย อินเตอร์อย่าเขย่าสิ แกหยิบ เนื้อไก่นะคะ แล้วก็สะโพกไก่ให้ผักกาดหอม แกบอกว่า แบบที่เราอบวันก่อนก็คือทำ ทานกับซุปหน่อไม้นะคะ แผนกอาหารไทยแน่นอนจ้ะได้กลิ่นได้กลิ่นตามไปจ้ะพี่น้อง อ่านภาษาไทยหน่อยนี่นะคะ นี่ก็พริกแกงแดง แล้วก็พริกแกงพะแนงค่ะ สองอย่าง ซอสปรุงผัดไทยนะคะแล้วก็ผงหมูสะเต๊ะจ้า มาทีไรก็เอาไปเติมทุกครั้งเลยค่ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์จ้ะ หยิบเส้นขนมจีนอีกแล้วนะคะเส้นแบบเนี้ยอร่อยจ้ะเส้นแห้งนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์กับเส้นขนมจีนจ้ะขนมจีนแบบนี้อร่อยนะน้องพลอยซื้อมาให้วันก่อนค่ะ นานๆได้ ควงแขนกันเดินห้างสบายๆจ้ะไม่รีบร้อน มากันสองตายาย จ้ะตอนนี้ก็เมล็ดพันธุ์พืชผักต่างๆก็เริ่มออกมาวางขายแล้วนะคะ นี่นะคะแต่ว่ารู้สึกบ้านเราก็ไม่มีขาดอะไรเลยนะเพราะว่าเราเก็บพันธุ์ไว้ปีต่อปีจ้ะทั้งดอกมงดอกไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวค่อยมาหาจ้ะเพราะว่าตอนนี้ก็อากาศก็ยังไม่อุ่นพอที่จะเพาะปลูกเนาะ ออกจากวิลลิตจ้ะ ตะวันคล้อยแล้วแต่ตอนนี้มาอยู่ที่ลิเดนนะคะคุณแรมโบ้หยิบ ส้มแล้วค่ะแคมันทีน เห็นมะละกอดิบดีใจดีใจจ้ะแต่ว่าคุณแรมโบ้ซื้อไปให้ยังเมืองท่านไม่หมดนะคะ จะมาเจอกวางตุ้งฮ่องเต้นะพี่น้องเขาก็จะมีกาบเหลืองกาบแรกนะแต่ว่าเขาขายถูกค่ะ นี่คือส่วนลดนะ แพ็คละ10โคนจ้ะหยิบไป2อันนะคุณแรมโบ้หยิบไปละ Blåbær 50 kronor ก็คือ 50 โครนนะคะพี่น้อง อันนี้คือบลูเบอร์รี่ เป็นบลูเบอร์รี่ในฟาร์มนะ ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ที่อย่างผักกาดหอมเก็บกันในป่านะ อันนี้ที่เป็นบลูเบอร์รี่ที่ส่งไปทางไทยนั่นแหละ โอเค คุณแรมโบ้หยิบไส้กรอกใหญ่อีกแล้วค่ะ นี่ โคนะคะ ไส้กรอก ไส้กรอกหรือว่าฮอทดอกเนาะ ที่นี่เขาเรียกว่าโคนะคะ คุณแรมโบ้หยิบไปอีกแล้วค่ะ ก็เริ่มเต็มรถวังอีกแล้วพี่น้อง Ris อะไร
Mm.
คุณแรมโบ้เขาหยิบ jasmin ris ข้าวหอมมะลินะคะ อันนี้ก็ซื้อไปเพิ่มเติมไว้ในถุงใหญ่เนาะ ถ้าเราจะซื้อถุงใหญ่จริงๆ ต้องไปร้านไทยจ้ะ ต้องไปร้านไทยจ้ะ หลายห้างอยู่นะคะ Ska åka hem มาแล้วสกิง
Ja.
ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะน้องวันเยอรมนีจ้าวันนี้พี่เขยพาช็อปกี่ห้าง Julmust นะคะ น้ำดื่มเหมือนโคลานั่นแหละ
Påskelista.
<laughs> เต็มรถค่ะพี่น้อง เต็มรถเหมือนเดิม 10 grader จ้ะตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ 10 grader ก็คืออยู่ที่ 3 องศานะคะ
Två.
ถู 2 องศาอีกแล้วจ้ะตอนนี้เป็นเวลา5โมง35 นาทีนะคะพี่น้อง Solnedgång นะคะตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินค่ะ
Oj, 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 oj.
Solnedgång คือพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมาก สี่ห้างด้วยกันนะคะ ในวันนี้จะคุณแรมโบ้บอกว่าเบาๆ ชิวๆ <laughs> เขาก็เดินเดินด้วยรถเข็นของเขานะรถเข็นนะ
Alltså,
ฮะ
jag ser garant att man moln där borta.
อ๋อ
Solen.
จ้ะ Solnedgång ก็คือพระอาทิตย์ตกดินนะคะ Fina solnedgång
Så är precis som man
Ja.
havet och
Ja.
land.
ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เกิดอะไรขึ้น
Kör in på hans för fan.
มีแทรกเตอร์ใหญ่ รถเครนค่ะ สองคัน ปิดถนนอยู่ รถซ่อมแซมทางหรือเปล่า เข้าไม่ได้ ถอยหลังกลับ
Blä.
นี่นะคะ คือถอยหลังกลับนะคะ ถอยหลังกลับจ้ะ ถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับไปไม่ได้ ด้านหลังก็มีรถจอดอยู่เหมือนกันนะคะ
Kolla här där.
Backa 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 คือถอยหลังถอยหลัง ไปหน้าไม่ได้ อ๋อ รถทำทาง อุ้ยในเป็นซิกติดปะปะ นี่ค่ะ รถขนลูกลัง หลบกันหลีกกันวุ่นวายไปหมดอ่ะ นี่คันนี้ ตอนนี้เราก็ผ่านได้จ้ะนู่นมีคนทำทางดู บ่นว่าทางไม่ดีอยู่แป๊บๆ
Oj,
นี่ค่ะเขาเทลูกลังนะ เทอะไรเท ยางมาตอย เท ชะสำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามไปเข้าเมืองกินบรรยากาศไปพร้อมๆกันจ้ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ